กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีเนาะก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ พี่ๆจ๋าโพดโพส้มโอบักโมบักแตงนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้ขึ้นเวทีแต่ให้เป็นแนวทางนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า พอขึ้นเวทีเสาร์อาทิตย์นี่ก็ช้าแต่ว่าทุกวันก็ช้าเหมือนกันนะคะ ก็ช้าแต่ก็ขึ้นนะคะ พี่ๆช้าแต่ก็ขึ้นนะคะ ในบ้านก็เรียกน้องสาวโซ่ไปขึ้นเวทีได้แล้วนะคะ ใช่นะคะเงินหลายวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะถ้าขึ้นเวทีคน คนดูไม่เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ น้องสาวโซ่ก็มีกำลังใจนะคะ ได้พูดคุยได้ทักทายพี่ๆเนาะ นะคะแต่แนวทางในบ้านจะให้เร็วขนมไทยก็ให้ไปแล้วนะทุกคน ขนมไทยให้ไปตั้งแต่วันที่ สามมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประมาณนี้แหละ ให้ไปแล้วเนาะเผื่อใครอยากได้ขนมไทยนะคะ ก็ไปเอากันได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ฟรีนะคะ น้องสาวโซ่ ไม่ได้อันนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ บวกลบคูณหารนะคะ วันนี้น้องสาวโซ่ก็จะ เผื่อพี่ๆไม่เข้าใจนะคะ ที่น้องสาวโซ่พูดแปลกๆนี่ก็ไม่อะไรนะทุกคน แต่ถ้าเราพูดตรงๆเป๊ะๆอย่างนี้นะคะ พี่ยูเขาไม่พอใจน้องสาวโซ่นะคะ แล้วแนวทางน้องสาวโซ่ไม่ออกเลยนะคะ เราก็ทำให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน มองไม่เห็นน้องน้องสาวโซ่เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะลิ้นพันกันนิดนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวลาวพัฒนาก็จะลงเป็นปกติ ปกติด้วยนะคะ แล้วก็สายด่วนด้วยเนาะทุกคนเนาะ ลงแบบนั้นด้วยนะคะ สายด่วนเผื่อเราทันเราก็ยังขึ้นเวทีได้นะคะ ถ้าไม่ทันก็ไม่ได้ขึ้น แต่อย่างน้อยเราได้ตัวเจาะไปกับตัวรูดไปเนาะทุกคนเนาะ วิชาคณิตศาสตร์ลาวพัฒนานะ แล้วเดี๋ยวจะลงให้นะคะ อันนี้ก็เรา มารับชมนะคะ วิชาคณิตศาสตร์หน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆก็ว่าแปลกน้องสาวโซ่พูดแปลกนะคะต้องเอาใจพี่ยูนิดนึงนะทุกคนนะ เนาะ โอเคนะคะน้องสาวโซ่พามาสรุปแนวทางนะคะ เอา เสียงเก้าอี้เด้อพี่น้องเด้อมาเป็นเสียงอันนี้ได้ <laughs> เบิ้ลเจ็ดเจ็ดหลุดนะคะเมื่อวานมีเบิ้ลแต่มากิจนะ สองแปดดูสิสองแปดนะคะมาเฉพาะกิจ หนึ่งสองหลุดนะคะเสียดายในบ้านในบ้านหนึ่งสองได้นะทุกคนนะเป็นตัวชอบนะคะเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูในบ้านนะคะในบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ในบ้านนะน้องสาวโซ่ให้เข้าด้วยตัวชอบนะคะพี่ๆหาก่อนแป๊บหนึ่ง บางทีมันยังไม่ออกทุกคนนะ เอา เสียงนกเข้ามาแต่เช้าเลยนะคะ น้องสาวโซ่วันนี้นะทุกคน ทำแนวทางช่วงเช้านะคะ นี่นะคะ นี่เต็นเต็นท่านนั่นเป็นตัวชอบนะคะ แล้วเมื่อวานตัวกันมาหมดเลยนะทุกคน เอ้ยนะทุกคนนะ มาตัวชอบด้วยนะทุกคน เผื่อใครอยากเข้าบ้านก็เข้ามาได้นะคะ สรุปต่อนะคะเจ็ดศูนย์หลุด นึกว่าจะมาหนึ่งเจ็ดอีกนะคะมันเกิดน้องสาวโซ่สองแปดดูที่หลัดดีที่เขียนไว้นะคะ หกสองมานะคะมาตัวกลับนะ หนึ่งสี่เข้าตัวเน้นเข้าตัวตรงนะคะสองหกมาโอ้โห หลุดเฉพาะหน่อยพิเศษนะคะถ้าเอาหนึ่งสองนี้ก็มาหมดสุดซอยนะคะ มาหมดสุดซอยนะคะโพดโพส้มโอบุงหมูบักแตงนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามารับฟังรับชมเดี๋ยววันนี้จะลงให้เร็วนะคะพี่ๆวิชาคณิตศาสตร์สายด่วนของเรานะคะ วันนี้ก็จะลงเร็วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวลงให้แนวทางเม็ดเดียวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรีบลงสายด่วนไปให้ตามเลยนะคะ ประมาณห่างกันไม่กี่อันนี้นะห่างกันประมาณหนึ่งเนาะ หนึ่งชั่วยาม <laughs> โอ้ยเนาะนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆเห็นไหมตัวเนี้ยเป็นตัวเลขอะไรจับได้เด้อทุกคนน้องสาวโซ่เห็นเป็นศูนย์สองนะ สำหรับเด่นวันนี้นะคะ เด่นวันนี้ก็จะเป็น เก้าศูนย์นะคะ ห้าแปด เดี๋ยวเขากลับห้าสามทุกคนเพราะคำนวณเจอไม่ชอบอย่าเพิ่งตามก็ได้นะคะ อย่าลืมกลับหกศูนย์คำนวณไม่เจอนะหกศูนย์เนี่ย แต่ว่าอันหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกนี้คำนวณเจอนะทุกคนนะ หนึ่งเก้าหนึ่งหกอ่ะน้องสาวโซ่คำนวณเจอนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ตัวที่คำนวณเจอจะเป็นสองชุดเนี่ยจะเจอตัวกลับหมดเลยนะ อืมแต่หกศูนย์นะไม่เจอ ไม่ตามก็ได้นะคะ ตามเป็นตัวนั้นแหละพี่น้อง หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่ยังเจอนะถ้าใครอยากตาม สองเก้านะคะ จะมาแต่ตัวเก่าบ่เนาะพี่ๆบอกว่าโอ้โหไปกลับก็หมดอันนี้เลยหมดตูดเลยนะคะ ดูติละพี่น้องอืม ไม่เป็นไรนะวันนี้เสาร์อาทิตย์ แนวทางก็เข้ายากนิดหนึ่งนะทุกคนนะเสาร์อาทิตย์นะ หกแปดนะมาตัวกลับหมดเลยนะคะตัวที่ไม่ชอบนะคะบวกลบคูณหารได้ตัวกลับนี่แหละทุกคน อืม แต่ตัวกลับแต่ตัวที่เจอแค่อันนี้นะห้าสามห้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกไอ้สองตัวนี้นะคะสองหกสองหกไม่เจอนะคะ หกแปดเจอแต่เก้าแปดไม่เจอนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าสำหรับแนวทางสายด่วนนะคะลงเป็นแนวทางนะคะไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะวันนี้พักผ่อนนะคะเพราะว่าน้องสาวโซจะไปซักผ้านะคะเคลียร์แนวทางนะคะเคลียร์เคลียร์เอ่อ จะทำตำลาวด้วยนะคะวันนี้จะทำตำลาวด้วยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า